สาระหลากสไตล์ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการโยนข้าวนะครับ ปลูกนาข้าวนะครับวันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าการปลูกนานะครับหรือว่าการทำนาในยุคปัจจุบันนะครับมีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้ถนนหนทางก็ เหมาะแก่การไปทุ่งนาจริงๆนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกแบบว่าชุ่มฉ่ำมาก นะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะครับ โอ้โห เส้นทางนะครับ ทรหดเหลือเกิน โอ้โหนะครับกว่าจะผ่านมาได้ เราก็มาถึงนะครับจุดหมายปลายทางนะครับ บริเวณทุ่งนานะครับที่วันนี้เราจะมานำ นะครับนำทุกท่านนะครับมาดูวิธีการปลูกข้าวแบบโยนนะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากนะครับ ต้องบอกว่า ในยุค 2020 แบบนี้นะครับวิธีการทำนานะครับ ปัจจุบันนะครับก็ใช้รถไถในส่วนของรถแทรกเตอร์นะครับ ที่เป็นนะครับรถ ไถนาแบบ รถทำสวนนะครับเดี๋ยวนี้รถอีแตนนะครับหรือว่ารถอีแท็กนะครับก็จะไม่นิยมใช้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นรถไถใหญ่ไปแล้วนะครับ ไถนะครับแล้วก็พรวนไปในตัวนะครับ แล้วในส่วนของต้นกล้านะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่าต้นกล้าณปัจจุบันนะครับ ใช้วิธีการนะครับปลูกแบบไหนนะครับ เดี๋ยวนี้เขาจะปลูกกันเป็นแผงนะครับ ไปนะครับเราจะพากันไปดูนะครับ นะครับ นะครับ ก็จะมีการเก็บต้นกล้า นะครับ นะครับอันนี้วิธีการปลูกนาแบบนาโยนนะครับ ก็ในส่วนของแผงข้าวนะครับ ก็จะมีลักษณะ ประมาณนี้นะครับ ข้าวนาโยนนะครับก็จะหว่านกล้านะครับ ลงในแผงนะครับ ซึ่งเป็นแผงสี่เหลี่ยม เล็กๆนะครับมีหลุมนะครับ ไว้สำหรับทำกล้านะครับ ตอนนี้พื้นที่โดยรอบนะครับ ไถพรวนเรียบร้อยนะครับเตรียมสำหรับการโยนกล้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีการโยนกล้าเขาทำกันยังไงนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ นะครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเอานะครับต้นกล้านะครับ ที่เตรียมไว้จะปลูกนะครับ เอาออกจากแผงนะครับ เพื่อจะไปปลูกนะครับนำลงที่นา นะครับก็ดึงได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวราก จะขาดนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวเราก็ไปทำการโยนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าวิธีการโยนข้าวเขาโยนกันยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปตามวิวัฒนาการตามยุคสมัยนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นเพราะนั้นการทำไร่ทำนานะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยเช่นกันนะครับ ก็นะครับณปัจจุบันชาวบ้านก็เลือกใช้วิธีนาโยนนะครับ เมื่อเราโยนเสร็จนะครับ ในส่วนของตัวข้าวนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ7วันนะครับต้นกล้าถึงจะตั้งตรง นะครับ เมื่อผ่านไป7วันนะครับต้นกล้าก็จะตั้งตรงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต้นกล้าเมื่อเกิดการฟื้นตัวนะครับ ก็จะตั้งขึ้นมาเองนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอันนี้คือวิวัฒนาการนะครับในส่วนของปัจจุบันที่ นะครับ เรียกว่าเป็นภูมิปัญญานะครับในการ พัฒนาในเรื่องของการปลูกข้าวนะครับ ง่ายไหมครับ ก็ในส่วนของแผงเปล่านะครับก็เอามาทำความสะอาดล้างน้ำนะครับ ยังสามารถเก็บไว้ใช้ต่อไปนะครับในปีหน้าได้อีกนะครับเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่ายของในส่วนของชาวนานะครับ ตอนนี้ก็ โยนข้าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อย ข้าวที่โยนเสร็จแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ต้นข้าวนะครับก็จะตั้งตรงขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตชาวนานะครับ ในปัจจุบันซึ่งต้องบอกว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะครับ วันนี้นะครับ สาระหลากสไตล์นะครับ ก็ มาทำนาแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ เปลี่ยนวิถีชีวิตจากในเมืองนะครับ มาสู่วิถีชีวิตแบบชนบทนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กับช่องนะครับ สาระหลากสไตล์ วันนี้ ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ